ไปแล้วคู่หนึ่ง
จ้ะ
ไปอีกสองคู่ค่ะคุณน้องค่ะ
งั้นเราไปเจอกันดีกว่ากับอีกหนึ่งคู่ของเรานะครับขอเสียงดังๆให้กับยิมติวเตอร์
ฉันคนนี้ เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก การไม่ไหน อย่าให้ฉันต้องสงสัย ขอวางเธอคนเดียวแล้วกัน I love you about you ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธออยู่ ที่นานเกินไป เธอทั้งตัวแล้วกัน
ขอเสียงดังให้กับยิมติวเตอร์ นะครับ
พี่นิดค่ะน้องบอกที่สุดค่ะ
เมื่อกี้ถ้าฉันมีปากกาก็คือวงทั้งร่างนะ
วงคู่เลยค่ะรวมกันทั้งสองคน
รักตรงไหนก็คือรักทั้งคู่วงทั้งคู่เลยแต่ว่าวันนี้น้องไม่ได้มากันแค่คู่นี้นะจ๊ะ
ถูกต้อง ค่ะยังมีอีกรออยู่ทางด้านหลัง
ยังมีอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาก่อน
ค่ะ ได้
เดี๋ยวค่อยขึ้นมากันใหม่แล้วมาคุยกันรอบเดียว
ได้ค่ะคุณอ๋อง
ดังนั้น
ค่ะ
ขอเสียงดังให้กับแม็กและนัท
ฉันอยากเห็นเธอทุกวัน เป็นไปหมดรีบลืมแต่ขี้งอนแบบถึงไหนถึงกันไปจนแก่ แล้ว มันดีจริง
จบเพลงแรกไปแล้วนี่พี่แม็กยังขยับตัวไหวอยู่ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้เสมอครับ
ครับผมก็เราก็ยังเหลือโชว์อีกหนึ่งเพลงนะครับผมและเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่น้ายังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนด้วยครับจะมาร้องที่นี่เป็นที่แรกเลยครับให้ทุกคนนะครับ
ไหนใครอยากฟังเพลงที่น้องนัทกำลังจะร้องขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยน่ารักมากเลยครับผม <laughs> ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาร้องกันเลยแล้วกันนะครับ
เธอยังแค่เธอ
อะไร
มันมีหกหนุ่มอยู่บนเวที
อีกแต่สองคนนี้สองคนริมก็คือ
เออ
เปลี่ยนแล้ว
หนูอย่ามองหน้า
ทำไม
เดี๋ยวเรียกป้าออกมาตกใจ
งงไงเธอนะครับอ่ะ
เอองง ค่ะ
มาถามความรู้สึกกันหน่อยแล้วกันนะครับทั้ง4คนวันนี้มาร่วมงาน EVEANDBOY วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ
เริ่มที่นัทเลยลูก
ครับผมก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่ทาง EVEANDBOY เชิญพวกเราทั้ง 4 คนมาในงานวันนี้นะครับผม ก็งานวันนี้ก็เป็นงานสำหรับรางวัล EVEANDBOY Best Selling Award ใช่ไหมครับผม ก็เชื่อว่าวันนี้มีสินค้าดีๆ มากมายเลยครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานครับ
ครับแม็กครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
กรี๊ดจ้าเสียงมาจ้า เลิศ
ขอถามได้ไหมครับว่าคนเดียวร้องเพลงเพราะไหมครับ
คนเดียวเขินไปหมดแล้วฮะ
<laughs>
ร้องที่นี่ครั้งแรกเลยแบบตื่นเต้นใช่ไหม
โอ้ตื่นเต้นมากๆครับคุณ
ครับผม
แล้วเขาลองให้คุณฟังคนเดียวบ้างหรือยัง
แม่
ออยร้องบ่อยแล้วครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากครับที่ได้รับโอกาสมางาน EVEANDBOY นะครับผมแล้วก็คนเยอะมากๆเลยฮะก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับครับผม
ค่ะ
ครับของผมก็ สวัสดีทาง EVEANDBOY และทุกคนเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆตอนเดินมาแรกๆคือแบบเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นแบบมากเลยแบบ ตึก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 ตื่นเต้นเพราะมีโชว์ด้วยวันนี้ฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณ EVEANDBOY ด้วยนะครับที่เชิญพวกเรามาวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับ ติวเตอร์ลูก
ครับผมก็ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ก็ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงาน EVEANDBOY นะครับผมก็ส่วนตัวผมเป็นลูกค้า EVEANDBOY อยู่แล้วก็
อืม
ดีใจครับที่แบบได้ร่วมงานกับ EVEANDBOY ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆ
ค่ะอ่ะปกติเป็นลูกค้า EVEANDBOY อยู่แล้วนะเดินผ่านก็ต้องแวะเวียนเข้าไปซื้อของใช้อะไรกันบ้างนะคะปกติใช้อะไรกันบ้างซื้ออะไรกันบ้างใน
อ่ะ ถูกต้อง
EVEANDBOY จ๋า
ครับถ้าผมก็จะมีน้ำหอมสกินแคร์อะไรเงี้ย
อืมค่ะเป็นประเภทนี้
ใช
อ๋อคนอื่นเหรอลูกมีซื้ออะไรไหม
่ ยิมละครับยิมซื้ออะไรบ่อยมากเลย EVEANDBOY ครับ
มาร์กหน้าบ่อยมากๆครับมาทุกวันครับมาร์กหน้า
ครับ
ครับให้มาซื้อที่ EVEANDBOY บ่อยๆ
อืมค่ะ
ครับผมถ้ามีอะไรขาดเหลือก็จะเข้าตลอดนะเช่นแบบของใช้ทั่วไปที่ผมจะต้องใช้ครับ
ครับ จ้า
ที่ล้างหน้า ทุกอย่างนะสำลีหรือว่า
ครับ
ลิปมันหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกนี้ฮะก็จะมานึกถึงตรงนี้ก่อนตลอดครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ครับผมนัดครับ
ครับผมของร้านก็เหมือนกันครับผมจะเป็นพวกน้ำหอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นพวกครีมบำรุงให้ความชุ่มชื้นต่างๆนะครับก็จะมาซื้อที่ EVEANDBOY เป็นที่แรกเลยครับ
ใช่
อ๋อค่ะ
นะครับเห็นเวลาเข้ามา EVEANDBOY ก็อยากได้อะไรก็มีให้ซื้อตลอดเลยนะครับ
ต้องค่ะ
อยากให้น้องๆเนี่ยกล่าวแสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ประกาศไปหน่อยดีกว่านะครับ จากนัดจ้ะ
ครับผมก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลที่ได้รับที่ในกับสินค้าที่ได้รับในวันนี้เลยนะครับผมก็วันนี้มีตั้ง 80 กว่ารางวัลใช่ไหมครับผมโอ้โห ก็เชื่อได้ว่าทุกรางวัลนี่คือเป็นสินค้าที่แบบว่าทาง EVEANDBOY ก็คือคัดกรองมาแล้ว แล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแน่นอนครับผมก็ทุกคนก็ ไม่ผิดหวังที่จะสนับสนุนสินค้าที่ได้รับรางวัลแน่นอนครับ
ครับผมแม็กครับ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็ เป็น EVEANDBOY เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่ร้านที่เหมือนกับมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้ว มีมาตรฐานที่สูงอยู่แล้วเนี่ยครับผมก็
ใช่เป็นที่รู้จักโดยกว้างด้วย
ยินดีกับ ใช่ครับยินดีกับทุกรางวัลนะครับผมก็ ครับ
รางวัลเหมือนกันครับดีใจด้วยนะครับที่ทุกคนที่ทั้ง 80 รางวัลที่ 80 คนได้รางวัลนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ขอให้ มาอุดหนุน EVEANDBOY กันเยอะๆด้วยนะครับ
ผมก็ขอแสดงความดีใจกับทั้ง 80 กว่าแบรนด์ด้วยนะครับ ก็ อยากฝากทุกคนช่วยแบบสนับสนุน EVEANDBOY ด้วยครับ เพราะว่า EVEANDBOY นี่เขาแบบคัดสรรแบบ สินค้าคุณภาพดีๆมาทั้งนั้นครับผม ก็ ขอแสดงความยินดีกับ 80 กว่าแบรนด์ด้วยครับผม
ค่ะก็น้องๆก็คือเป็นผู้ใช้จริงนะคะอย่างที่บอกไปนะคะใครนะคะที่สนใจนะคะก็เข้าไปที่
ใช่ครับ
EVEANDBOY ได้เหมือนกัน
ไปแล้วนะครับ
การหาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เลือกใช้วันนี้ค่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากผลงานไว้หน่อยนะคะแฟนคลับจะติดตามอะไรได้ทางไหนยังไงบ้างนะคะอัปเดตผลงานต่างๆเลยด้วย
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อด้วยนะครับ ก็กำลัง on air อยู่นะฮะแล้วก็กำลังจะถึง EP 9 แล้วด้วยครับกำลังเข้มข้นกำลังสนุกเลยนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับทุกคน ห้ามพลาดนะครับขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ
ไม่พลาดแน่นอนนะ
ก็ ฝากเพลงคนเดียวด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอออ่ะอีกคู่นะจ๊ะมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ครับก็เดี๋ยวเสาร์นี้ก็ EP 9 แล้วก็ฝากทุกคน อย่าลืมนะครับเพราะตอนนี้กำลังเริ่มเข้มข้นที่สุดแล้วนะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็อีกไม่กี่ EP ก็อาจจะได้ฟังเพลงของใครบางคนแถวนี้นะครับ
ขอบอกเลยว่า EP 9 คือเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ยังไง
อ่ะต้องรอติดตามกันนะครับ